อ๋ออยากให้คุณแจ็ค อยากให้คุณแจ็คเล่าเรื่องของที่มาของการทำอาชีพเสริมสวย และมีเวลาฟังไหมล่ะ ฟังดีๆนะคะ ดิฉันเองไม่ได้รักอาชีพเสริมสวยเลย ดิฉันเองมีความตั้งใจเริ่มแรกเลยอยากเป็นกะหรี่ อยากมีผัวรวยอยากมีผัวต่างชาติแล้วก็ฉันอยู่บ้านที่กับพ่อกับแม่ แล้วผัวฉันโอนเงินให้แล้วก็เดือนหนึ่งก็มาเย็ดกันทีนึงหรือสามเดือนเย็ดทีนึงแล้วก็เย็ดสิบห้าวันแล้วผัวกลับประเทศฉันอยากได้แบบนั้น แต่ความจริงคือความจริงเป็นกะหรี่ไม่ได้เพราะหนึ่ง ต่างชาติเขาไม่นิยมผิวขาวเขาบอกว่าฉันเป็นคุกกี้ที่อบไม่สุกกินแล้วท้องจะเสีย ฉันก็เลยทนฝืนใจตั้งหน้าตั้งตาเรียนสายวิทย์คณิต นะคะสายฟิสิกส์เคมีชีวะ ฉันเรียนจบด้านวิทย์คณิตนะคะฉันเรียนพิเศษฉันทำงานฉันเปิดร้านมีกิจการดอกไม้สองสาขา ดิฉันเองไปเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะจุดประสงค์เริ่มแรกเลยที่ฉันอยากเป็นคือ หมอ และวิศวกร ฉันอยากเป็นสองอาชีพนี้มากเพราะมันสร้างเงินได้ และแล้ววันเวลาผ่านไป จบม หก จบม หก ไปเรียนต่อ เรียนอยู่ม หก มีผัว กำลังคบกันเข้าใหม่ปลามัน จะไปเรียนอยู่เชียงใหม่จะไปเรียนลำปางจะไปเรียนอุตรดิตถ์ก็ไม่ได้เพราะกลัวผัวมีชู้ อืม รักผัวมีผัวตอนอยู่เรียนอยู่ม หก แล้วเมืองแพร่จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่ไม่มีมหาลัย ไม่มีมหาลัย มีแต่วิทยาลัย แค่ปวส กูจะทำยังไงดีวะจะไปต่างจังหวัดก็กลัวผัวเงี่ยน เดี๋ยวเราอยู่กันไม่ได้เดี๋ยวผัวมีชู้ กูจะเอายังไงดีวะตัดสินใจเรียนปวสด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ จบด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจปวสคอม อืม หลังจากที่จบปวสคอมปุ๊บอีดอกเลิกกับผัว ไปเรียนเสริมสวย คนละเรื่องเลยอีดอก ไปเรียนเสริมสวยเลิกกับผัวละ ไม่มีใครละอีดอกแบ่งสมบัติกันเอาผ้าม่านมาแบ่งกันเธอเอาไปสองชิ้นฉันเอาไปสองชิ้น เธอเอาทีวีฉันเอาตู้เย็น เธอเอาทีวีฉันเอาตู้เย็น ที่นอนเธอเอาไปหกฟุต ฉันเอาผ้าปูมา กูแบ่งสมบัติกันอีดอกหมอนคนละใบผ้าห่ม ผ้าห่ม เธอเอาเอาเธอเอาผ้าห่มไปแต่ฉันเอาหมอนรองตูดมาเวลาเย็ดกันต้องมีหมอนรองตูด นะคะ เธอเอาผ้าห่มไปแต่เอาหมอนรองตูดให้ฉัน แบ่งทุกอย่างอีดอกถ้วยถังกะละมังหม้อแบ่งครึ่ง แบ่งเสร็จเรียบร้อยก็มาเรียนเสริมสวยกรุงเทพ มาได้สามเดือนมีผัว มาได้สามเดือนมีผัว แล้วไม่ใช่มีผัวธรรมดาอีดอกผัวอยู่นู่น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  มาแรกๆมีเงินหกร้อย ขึ้นรถไฟมาค่ารถไฟร้อยสามสิบกว่าบาท เหลือเงินสี่ร้อยกว่าบาท อยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน ไม่ยืมเงินคนอื่นไปสมัครงานเซเว่น แต่เขาบอกให้ไปเริ่มงานพรุ่งนี้ นึกไปนึกมาเซเว่นมันก็ไม่ใช่แนวกูเพราะอยู่บ้านกูไฮโซ กูอยู่ไฮเป็นไฮโซเลยอยู่แพร่อีดอกกูเป็นไฮโซ มึงไปถามประวัติได้ทุกคน ไฮโซ มึงท่องเอาไว้คือไฮโซจะไปทำงานเซเว่นเข้าก็เข้ากรุงเทพกูไม่ทำ กูตั้งสติได้กูไม่ทำแล้ว อยากเป็นกะลี ความตั้งใจกลับมาอีกรอบหนึ่ง อยากไปเป็นกะลี เอายังไงดีวะ เพื่อนก็บอกว่ามึงไปยืนตู้โทรศัพท์สีลมสิ ที่โรบินสัน ทำไมต้องไปยืนในตู้โทรศัพท์ กูก็ไปยืนในตู้โทรศัพท์กูนึกว่าฝรั่งจะมาซื้อในตู้ กูก็ไปยืนขายดู หมายังไม่มองกูเลยอีดอก นั่งรถสายเจ็ดเจ็ดกลับบ้านจากสาวรีจากจุฬาหน้าโรงพยาบาลจุฬา กลับมาอนุสาวรีย์นั่งร้องไห้มาเพราะขายหีไม่ออก ไม่ได้รู้เลยว่าอาโกโก้เป็นยังไงไม่เคยเห็นผู้หญิงเต้นไม่เห็นเกย์เต้นไม่เห็นกระเทยเต้น ไปขายหีไปยืนอยู่ในตู้โทรศัพท์ แล้วฝรั่งสมัยก่อนอีดอกเดินเต็มเลย กูก็บอกว่าทำไมมันไม่ซื้อกูสักคนไปยืนอยู่สามวัน หน้าโรบินสันสีลมตรงข้างโรงพยาบาลจุฬานั่น อีดอก กูก็เอ๊ะกะหรี่ก็ไม่รุ่งก็กูไม่ได้ขาย ทนเอา ก็ทำงาน อยู่มาได้ไม่ถึงเดือนสองเดือนตอนนั้นอะเครียดอีดอก เอาทองไปขายนิดนึงอะ เอาทองไปขายเครียดอยากกินเหล้า กินเหล้าเต้นอย่างเงี้ย เอออีดอก อืม สมัยก่อนไม่ได้เต้นแบบนี้นะ ไม่ได้เต้นแบบนี้นะเต้นแบบ เต้นแบบ เต้นผู้ชาย เต้นอย่างนี้ แมนอีดอก แมนมาก มึงนึกไม่ออกใช่ไหมหน้ากูอย่างนี้แล้วกูเต้นยังไงเดี๋ยวมึงดูอีดอก มึงอย่าไปไหนนะให้มึงให้กูเล่าอดีตอีสัตว์ อืม มึงอย่าไปไหนนะมึงไปกูหยิกหีมึงนะ มึงอยากถามกูดีนะ กูมึงถามว่ากูเต้นเนี่ยเพราะอะไรถึงเต้นท่านั้น ไอ้อีดอก เอาพัชนะนานควันคิด ไหนวะอืม อืม นี่ อืม อืม อีดอกนี่โบท็อกไม่ได้ทำงาน นี่ นั่นแหละ เต้นไปเต้นมาอีดอกผู้ชายชวนไปโรงแรม กูก็ไปสิกูจะช้าทำไมอีดอกหันไปทีนึงหล่อหน้าตาดี ไปถึงโรงแรม ไปถึงโรงแรมแล้วด้วยความที่เราเป็นคนละเอียดละอออีดอก ผู้ชายถอดเพชรถอดทองถอดมือถือทุกอย่างไว้นอกห้องนอนห้องน้ำแล้วไปอาบน้ำผู้ชายอาบน้ำเสร็จ ฉันก็เลยบอกว่า ต่อไปไปไหนกับใครอย่าถอด อย่าถอดของมีค่าหรือทรัพย์สมทรัพย์สินเอาไว้ข้างนอกแล้วไปอาบน้ำนะครับ นะครับ อืม ต่อไป อย่าถอดทรัพย์สินหรือของมีค่าไว้ห้องน้ำห้องน้ำนอกห้องห้องแล้วไปเอาไปเข้าไปด้วยนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตื่นเช้ามาปุ๊บ เลขาของคนที่ฉันไปด้วย โทรมาหาฉันเลย ถามว่าฉันมีพี่น้องกี่คน ถามว่าฉันมีพี่น้องกี่คน เรียนจบอะไรพ่อแม่ทำอาชีพอะไร สนใจที่จะมาเป็นแฟนกับเจ้านายเขาไหมที่คุณไปด้วยเมื่อคืน พี่ก็บอกว่า แล้วตอนนี้มีแฟนหรือยังพี่บอกยังไม่มี ถ้าอย่างนั้นน่ะก็ไม่ต้องอะไร ถ้าอย่างนั้นก็ถ้ายังไม่มีแฟนขอพิจารณาเจ้านายเขาได้ไหมเจ้านายเขาชอบคุณมากชอบนิสัยแล้วก็ถูกใจเขา เสนอเงินให้เดือนละสามหมื่น ไม่รวมค่าคุณพ่อคุณแม่ แล้วมีคอนโดมีรถให้ ก็ไปอยู่ได้ประมาณสักสองสามเดือนเกิดความผูกพัน ฮัลโหลอีแม่ อีแม่ซื้อบ้านใหม่เลยเจ้า รถถีบเท่าอีแม่ก็ขายไปเลย ซื้อรถใหม่อีแม่ อืม ซื้อรถใหม่เลยเจ้าอีแม่ รถเคียงอีแม่เนี่ยรถเท่าแล้วนะซ่อมติ๊กติ๊กก็ซื้อใหม่เลย ซื้อรถใหม่ตัวให้อีป้อกันนึงอ่ะเจ้าเจ้าอีแม่ซื้อบ้านตัวเด้อ ซื้อบ้านให้น้องกำใครจะขายบ้านซื้อให้หมด อีแม่ไปซื้อทองใส่ตัวไอ้ อืม ฮะ ฮัลโหล ตอนนี้ดุนเฮียนหนังสืออยู่ก็ จบหรือยังมาเฮียนกรุงเทพกับบัญชีนะน้องจะส่งเอง เอาอีมาวินมาตัวไอ้ น้องจะส่งเอง ดูแลดีมากก่อนนอนนวดแข้งนวดขานวดหำนวดควยชักว่าวยกดึบปั๊บปั๊บล้างตูดดึงหมอยอีดอกทำดูแลดีหมด ผัวฉันหล่อมากผัวฉันหล่อมากมีเมียและมีลูกสองคน เลี้ยงฉันไปบ้านเล็กบ้านเล็กคอนโด อยู่แถวบางกะปิ มีรถขับ Honda Civic มีคอนโดหรู แล้วก็มีคนขับรถส่วนตัวอีกคนหนึ่ง ที่เวลาไปไหนเราไม่ได้ขับรถเอารถเบนซ์ออก อีดอก รวยค่ะอีดอก ผัว เป็นเจ้าของที่เป็นเจ้าของโรงแรมในกรุงเทพหลายแห่ง เป็นเจ้าของสวนยางพารามีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตมโหฬาร ไปไหนลูกน้องนี่สวัสดีกันเป็นแถวปุ๊บเลยอีดอกถ้ามึงนึกไม่ออกอ่ะมึงนึกถึงสาวน่านอีดอกมึงนึกถึงสาวน่านอืมกูต้องเดินแบบนี้อีดอก กูเดิน อย่างนี้ อืม ท่านี้อีดอก อืม ถ้ามึงนึกถึงใครไม่ออกมึงนึกถึงสาวจังหวัดน่าน อืม อืม คนขับรถ บิ๊กซีโลตัสห้ามเข้านะที่รัก เซเว่นก็ห้ามเข้ามันเสียเกรดพี่ ฟู้ดแลนด์เท่านั้นแม้กระทั่งอาหารทุกอย่างน้ำดื่ม ฮัลโหลจ้าฮัลโหลครับผมฮัลโหลครับ ตอนนี้น้ำล้างตูดผมหมดแล้วครับ ได้ได้ครับเดี๋ยวพี่ให้คนขับรถเอาไปนะครับเป็นน้ำแร่เอเวียงนะเดี๋ยวล้างตูดนะอย่าใช้น้ำประปานะครับน้ำประปานครหลวงกรุงเทพมันสกปรกครับ เดี๋ยวเชื้อติดโคยพี่ครับ ได้ครับผมได้ได้เอาเอเวียงนะครับผมครับ เอาน้ำแร่ล้างตูดอีดอกน้ำ น้ำประปาอย่าฝันไม่ได้สัมผัสตูดกู ได้มาห้าสิบล้าน เอาเงินไปวันนี้วันเกิดแจ็คสามสิบล้านยี่สิบล้าน รวมสิริรวมนะสามปีที่คบกันได้มาห้าสิบล้าน ไปหาแฟนเก่าที่บ้านที่เคยแบ่งผ้าม่านแบ่งของแบ่งทรัพย์สมบัติกันหน้าอย่างเงี้ย สวัสดีจ้าสวัสดีครับสบายดีก็ครับ แต่ตอนนั้นอะเรียนหนังสือด้วยอีดอกเรียนราชภัฏสวนดุสิต วิทยาการวิทยเรียนการจัดการ บริหารทรัพยากรมนุษย์ เรียนอยู่สวนดุสิตและทำงานด้วย อืม <laughs> อีดอกกูเล่านี่กูใส่ไข่นะกูตอแหลเอานะคะอุ้ยมึงก็ชอบนะอีดอกพันสี่พันห้าร้อยคน กูก็เรียนจบมาสองปี เรียนจบปุ๊บ ความที่เรามีเงินมึงจำไว้นะ การที่เรามีเงิน แล้วมันหลงละเลง แล้วเอาฉันไปไว้ที่ไหนไม่เอาไปไว้เอาไปไว้ที่ บางกะปิแล้วเป็นแหล่งคนใต้แล้วกูชอบคนผิวเข้ม มีหนวด มีเขา อีดอกสมัยก่อนกางเกงขาเดฟคนใต้ใส่กว่าจะได้มันทีนึงดึงกางเกงน่ะต้องเอาตีนยันดึงกางเกงไว้อันนึง สมัยก่อนถ้าไม่เดฟไม่รัด ไม่ใช่หนุ่มใต้และไม่ได้มาเรียนรามด้วย กูก็ฟาดทั้งใต้เลยเรียนนิติใช่ไหมฟาดทั้งคณะนิติอยู่ไหนอยู่อยู่ปัตตาลุง อยู่นคร อยู่สงขลา อยู่ปัตตานีเงี้ย อืมกูก็ฟาดเรียบเลยอีดอก ปัตตาลุง กินครัวกิ้งไหม นั่นนี่นั่น สุดท้ายผัวจับได้ว่ามีชู้ ผัวฉันโทรมาบอกว่า ให้เลือก จะคุยกับปะการัง หรือว่ายืนอยู่ข้างกำแพง หรือว่าคุยกับรากมะม่วง ผัวรู้ว่าเรามีชู้ ผัวให้เลือกตายแล้ว ผัวจะจ้างมือปืนมาฆ่า คุยกับปะการัง นอนคุยกับปะการัง หรือจะคือยืนข้างกำแพง หรือว่า จะคุยกับรากมะม่วง คำนี้ก้องอยู่ในหูอีดอกเก็บของบินเลยค่ะอีดอกฮ่องกง Go to Hong Kong รถเลิศไม่เอาหีแตกไม่เอาได้เงินไปแล้วกูไปแล้วฮ่องกง one year then I go to Singapore อืม กูไปก่อนเลยอีดอกสองปีกูกลับมา กูไม่ไหวเพราะผัวให้เลือกระหว่างอีดอกจะฆ่ากูโยนทะเลนอนกับปะการัง ข้อสองอีดอกจะฆ่ากูแล้วไปโบกกับกำแพง ข้อสามจะฆ่ากูแล้วฝังกับคุยกับรากมะม่วง สามชอยนี้ไม่น่าตายสักอย่างกูไปก่อนเลยอีดอก I go to Hong Kong อืม ตอนนั้น ลานไคฟงกำลังดังมาก กูมีตังอีดอกกูไปเที่ยวทุกวัน อย่างนี้ ถ้าเป็นมึงมึงจะอยู่เมืองไทยให้มึงจะคุยกับรากมะม่วงเหรอ กูก็ไม่อยู่ บินมาเมืองไทยกูก็บินต่ออีกกูก็ไม่อยู่ อืม ก็นั่นแหละมึงถามกูเนี่ย กูรักเหรอคะทำผม เป็นอาชีพที่รักมากเหรอคะมึงอย่ามาตอแหล ชอบมากเลยค่ะอาชีพทำผมค่ะชอบทำผมมากเลยค่ะมึงอย่ามาตอแหลสิกูไม่มีใครรักอาชีพใดๆทั้งสิ้น ทุกคนอยากสบายนอนอยู่บ้านดื่มกาแฟกาแฟนั่งเล่นกับหมากับแมว ฉันรักอาชีพทำผมมากเลยค่ะ กูไม่บอกกูบอกกูไม่ได้รัก กูทำเพราะกูหนีผัว อืม กูไม่ได้รักอาชีพทำผม กูทำเพราะกูไม่มีอะไรทำ กูไปเรียนเพื่อกูหนีผัว จบมาปุ๊บอีดอกดีกรีจบเมืองนอกจบมีประสบการณ์ ประสบการณ์จากเมืองนอกอีดอกคนไทยเห่อะมากเมื่อก่อนเห็นฝรั่งก็น้ำลายไหลละ แล้วคนไทยอ่ะ มาทำผมอ่ะ มาจากฮ่องกงกับสิงคโปร์อ่ะกูคือทำกับพวกดาราเลย ทำดารมดาราอีดอก แต่คนจีนเนี่ยมันพูดเยอะจงจงจงเจงจงเจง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 ไอ้จ้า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 อันนี้จ้าจงจงจงไอ้จ้าอย่างเงี้ย อยากตบแม่ง กูก็ทน นะชีวิตฉันเหนื่อยฉันจะบอกว่าฉันไม่ได้รักอาชีพทำผม แต่กูทำได้ อืม ความโชคดีมันก็มีความโชคร้ายก็มี สุดท้ายมันอะไรก็ไม่ได้ก็มาต้องมาทำผม อืม แล้วพวกบ้านเราเห็นศิลปินคนไหนที่ทำผมแล้วจบมาจากไหนเออ มันก็โอเค อืม ถ่ายรูปกับศิลปินดาราเมืองไทยสมัยก่อนไม่มี เฟซบุ๊ก อีดอกดัง อืมมันเลยเป็นที่มาที่ไปของ แจ็คฟินิกซ์ กลับมาเมืองไทยเดี๋ยวเล่าให้ฟังช็อตนี้คำถามของคุณนี่ นะคะคุณประภาวดีถามฉันกลับมาเมืองไทยเจอเขาไหม คำถามนี้จะเล่าให้ฟัง สมัยก่อนห้างที่ดังที่สุดคือเอ็มโพเรียม ดังมาก อันดับหนึ่ง ไม่มีพารากอน อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะตอนนั้นคือเอ็มโพเรียม ฉันยืนอยู่ นะคะ พอดีจังหวะบังเอิญกำลังจะออกห้องพนักงานมาฉันเห็นผัวฉันคนนี้ไปตัดผม กำลังจะเดินเข้าร้านกูเห็นกูหลบกูไปนั่งหนาวสั่นอยู่ในห้องพนักงาน อยู่ร้านที่เอ็มโพเรียมฉันทำผมอยู่ในเอ็มโพเรียม หลังจากนั้นภาวนาอย่าให้เจออีก ไข้ขึ้นกูลาออกงานตรงนั้นเลยออกหนีเลย สุดท้าย ก็ไปเจออีกห้างหนึ่งที่ดัง แล้วก็เปิดใหม่ ที่พารากอน ลูกชายเขาเป็นลูกค้าฉันประจำ ฉันก็ตัดเขาบอกว่าพี่แจ๊คครับผมจองตัดผมให้คุณพ่อนะครับ เราก็บอก ได้ครับได้ครับ อีดอกวันที่นัดวันน่ะวันที่โทรมาทางร้านเนี่ยบอกว่าจะพาคุณพ่อมาตัดผมแต่ลูกเป็นลูกค้าประจำฉันฉันไม่รู้ว่าพ่อมันชื่ออะไรเป็นใคร ตอนที่พามาเนี่ยเป็นผัวกูอีดอก โอ้โหหัวกูร่วงเลยอีดอกตอนนั้นอ่ะกูไข้ขึ้นเหงื่อกูไม่เท่าเม็ดข้าวโพด แล้วผัวฉันเห็นฉันนั่งเงี้ย แล้วก็นั่งหลับตา สวัสดีครับพี่ เอาทรงไหนดีครับ ตัดให้เลย เขาก็นั่งตัดผม น้องๆเรียนจบหรือยัง พ่อแม่สบายดีไหม เราเป็นไง เราเป็นไงบ้างสบายดีไหม สบายดีครับ พี่แจ็คขอโทษนะครับที่ผ่านมาแจ็คทำตัวไม่ดี แจ็คทำให้พี่เสียใจ กูก็ตัดผมอย่างเงี้ย มือกูก็สั่น พี่บอกแล้วไม่ใช่เหรอ พี่เคยขอร้องแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าไม่ให้ทำเสริมสวยพี่ไม่ชอบ หลับตาคุยกับกูอีดอก สาบานได้เจออย่างนี้เลย ทำไมถึงเลือกกลับมาตัดผม เขาแกล้งเขาแกล้งอ่านหนังสือด้วยแล้วก็เอาหนังสือมาอ่าน แล้วก็ใส่แว่นตาแล้วหลุดหลุดนิดนึงอีดอกใส่แว่นตาแล้วหลุดหลุดนิดนึง แว่นตาหลุดหลุดอ่านหนังสือ ลูกนั่งรออยู่อีดอกพาพ่อมาตัดลูกนั่งรออยู่ แต่เขาไม่ได้อ่านหรอกกูรู้ ทำไมถึงกลับมาตัดเรียนตัดทำไมถึงกลับมาเป็นช่างตัดผม พี่ไม่ชอบ พี่แจ็คขอโทษ แจ็คไม่มีทางไป อีดอกขนลุก คู่แข่งพี่พศ อืม เขาก็ถาม ว่าเขาไม่ชอบให้ทำผมทำไมถึงกลับมาทำแต่ไม่มีทางเลือก แจ็คหาอาชีพไม่ได้ตอนที่แจ็คหนีพี่ไป เขาก็บอกว่าตอนนั้นพี่ก็ร้อน เพราะแจ็คทำตัวไม่ดี แจ็คขอโทษพี่นะครับ ตั้งแต่วันนั้นมาอีดอกเหมือนทุกข์ทรมานเข็มสาหัสที่อยู่ในใจฉันอะปลดปล่อยออกไปเลย อืม ตอนที่ล้างผม กูมือกูอย่างเงี้ย มือกูอย่างเงี้ยตอนที่เขากลับไปล้างผมอะตอนตัดเสร็จแล้วต้องไปล้างอะแล้วก็กลับมาเช็คอะ ฮัลโหลแม่ ฮัลโหลแม่ น้องฮักอีแม่นะ อีแม่ จองวัดให้น้องตัวเด้อ น้องมักย้ำอึงนะอีแม่ ถ้าน้องเป็นอะไรอย่างไป อีแม่ย้ำอึงให้น้องกำเด้อ แม่น้องฮักอีแม่นะ แม่ น้อง น้องโมโหเป็นอะไรอย่างอีแม่ อีแม่น้องมักขนาดเลย ถ้าน้องเป็นอะไรอย่างไป อีแม่ทำบุญให้น้องกำเด้อน้องมักย้ำอึง <laughs> เหมาะขนาดเจ้า อืม ตัดผมปุ๊บเขาเอาเอาที่วางไว้พันหนึ่ง แล้วก็จากกัน แล้วก็มีเบอร์กันทุกวันนี้ก็มี มีอยู่นี่นะคะ เจอสเต้อืม วันนี้กูจะต้องไปแล้วนะคะ อืม มึงถามหากูอะ ทำไมต้องมาเรียนทำผมกูเล่าให้มึงฟังแล้วนะ กูไม่ได้อะไรกูเล่าเรื่องจริงมาแล้ว กูบอกแล้วหมดแล้วอืม กูจะโทรลาแม่กูอ่ะกูก็บอกแม่กูตรงๆ ไปแล้วนะจ๊ะ เพื่อนเพื่อน